เป็นเรื่องสำคัญวันนี้สำหรับสถานการณ์โควิด -19 เพราะว่าเป็นวันที่ 2 แล้วครับคุณผู้ชมที่ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อกลับมาทะลุ 10,000 ราย นี่ยังไม่นับรวมผลตรวจ ATK อีก 4,600 กว่าคนนะครับ ที่น่ากังวลเลยก็คือที่มหาสารคามครับผลพวงจากคลัสเตอร์หมอลำทำให้ทางจังหวัดตัดสินใจประกาศห้ามกินข้าวร่วมกันแล้วใครฝ่าฝืนมีโทษทั้งจำทั้งปรับครับ คำสั่งนี้เป็นการขอความร่วมมือประชาชนงดกินข้าวร่วมกันในกิจกรรมการประชุมการจัดเสวนาการจัดกิจกรรมทางศาสนางานศพงานบวชงานแต่งการจัดงานทำบุญงานประเพณีรวมไปถึงงดกินอาหารด้วยกันในสถานที่ราชการสถานที่ทำงานและสถานประกอบการ หลังพบคลัสเตอร์หลายแห่งโดยเฉพาะคลัสเตอร์หมอลำที่มีผู้ติดเชื้อและเสี่ยงสูงเป็นจำนวนมาก โดยประกาศนี้นะครับหากพบผู้ไม่ปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่จะตักเตือนก่อนแต่ถ้ายังฝ่าฝืนอีกก็ให้ดำเนินคดีฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินมีโทษจำคุก2ปีปรับ 40,000 บาทและตามพรบโรคติดต่อปรับอีก 20,000 บาทด้วย ภาพรวมผู้ติดเชื้อในไทยวันนี้มีรายใหม่เกิน 10,000 รายเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ อยู่ที่ 1879 รายยังไม่นับรวม ATK อีก 4,632 รายหายป่วยเพิ่มวันนี้ 8,200 กว่ารายครับวันนี้เรามีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 20 รายรวมเสียชีวิตสะสม 22,291 ราย